สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวสาลิกาดงเดินหน้าต่อหวังคว้า Marc Guéhi นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเดินหน้าตามล่าตัว Marc Guéhi อย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดทาบซื้อกองหลังทีมชาติอังกฤษของสโมสรคริสตัลพาเลซเป็นหนที่ 3 แล้วลุยกันต่อไปสกายสปอร์ตสื่อเจ้าดังรายงานเมื่อ 12 สิงหาคมว่านิวคาสเซิลหมายมั่นปั้นมือคว้า Marc Guéhi มาเสริมเกมรับให้ได้โดยทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวยื่นข้อเสนอให้คริสตัลพาเลซพิจารณาแล้วหลังข้อเสนอหนที่ 2 50 ล้านปอนด์ราว 2,350 ล้านบาทถูกทีมลูกหนังของกรุงลอนดอนปฏิเสธสื่อเจ้าดังเชื่อว่าทีมอินทรีผงาดฟ้าต้องการรับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า 65 ล้านปอนด์หรือราว 3,055 ล้านบาทต่อการขายสตาร์วัย 24 ปีซึ่งสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูโร 2024 โดยเขาได้ตำแหน่งรองแชมป์กับทีมสิงโตคำราม อย่างไรก็ดีนิวคาสเซิลจำเป็นต้องคิดหนักต่อการใช้จ่ายเพื่อไม่ให้ละเมิดกฎขณะที่คริสตัลพาเลซยังหวังรั้งเกฮีให้อยู่กับทีมต่อไปโดยเขาเหลือสัญญากับสโมสรอีก 2 ปี ทั้งนี้ตลาดนักเตะในหน้าร้อนของพรีเมียร์ลีกจะเปิดตัวในวันที่ 30 สิงหาคม เวลา 5 ทุ่มของเมืองผู้ดีหรือตี 5 ของวันที่ 31 สิงหาคมตามเวลาไทยเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ